Royal City Avenue หรือว่า rca ถูกจดจำว่าเป็นแหล่งบันเทิงยามค่ำคืนของกรุงเทพมาอย่างยาวนานนะครับ แต่ว่าในวันนี้สถานภาพนี้ก็ยังคงอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามาใช้บริการในปัจจุบันเป็นชาวจีนครับ โดยมีทั้งที่มาแบบกรุ๊ปทัวร์และเป็นชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ ร้านรวงต่างๆใน rca ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นธุรกิจที่ดำเนินการโดยชาวจีน ทั้งผับ บาร์ ร้านอาหาร และอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ หรือว่าแม้กระทั่งร้านแลกเปลี่ยนเงินก็เช่นกันครับ อดีตผู้ประกอบการร้านอาหารที่เคยอยู่ rca มานานหลายปีให้สัมภาษณ์กับรายการ Key Message นะครับว่า แม้เหตุผลหลักที่พวกเขาย้ายร้านออกจากพื้นที่เดิม เป็นเพราะต้องการขยับขยายร้านให้ใหญ่ขึ้น รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของสถานที่ เนื่องจาก rca อยู่ในช่วงต่อสัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่เขาก็ยอมรับครับว่า การมีชาวจีนเข้ามาทำธุรกิจในพื้นที่จำนวนมาก ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อการตัดสินใจ เพราะว่าความต้องการเช่าพื้นที่ของชาวจีนที่มากขึ้น มันทำให้ค่าเช่าบริเวณ rca สูงขึ้นตามไปด้วยครับ เมื่อปีที่แล้วค่าเช่าใน rca ถูกปรับขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง และในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้จะปรับเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ประกอบการเดิมเริ่มสู้ราคาไม่ไหวแล้วครับ และหากผู้ประกอบการร้านไหนยังติดสัญญาอยู่ ก็มีเหมือนกันที่นักธุรกิจจีนก็จะเสนอเงินเพื่อให้ได้ย้ายร้านออกไปในทันที แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ แต่บางร้านกลับมีลักษณะน่าสงสัยครับว่าอาจจะเป็นธุรกิจสีเทา เพราะว่ามันดูเงียบผิดปกติ ไม่มีลูกค้าเข้าออกชัดเจน หรือบางร้านมีการ์ดคอยเฝ้าอยู่หน้าร้านตลอดเวลา โดยไม่มีใครรู้แน่ชัดเลยครับว่าข้างในร้านมีอะไรกันแน่ ที่นี่เคยมีกรณีคนจีนถือวีซ่านักท่องเที่ยว เข้ามาเปิดร้านและทำธุรกิจ ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายนะครับ มีร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนที่สินค้าไม่มีฉลากภาษาไทย และไม่มีอย.รวมถึงเคยมีคลินิกเสริมความงามที่เปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย